ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
แม้ว่าการตกแต่งบ้านสไตล์มินิมอลจะดูเหมือนเรียบง่ายสบายๆ แต่ก็จำเป็นต้องมีเทคนิคในการแต่งบ้าน เพื่อให้พื้นที่และสีต่างๆภายในบ้านออกมาสมดุล สวยงาม อยู่อาศัยได้จริง แถมยังมี Mood and Tone ไปในทิศทางเดียวกัน เทคนิคที่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้น มาดูกันเลยครับ หนึ่ง เลือกโทนสีของใช้ให้เหมาะสม โทนสีบ้านมินิมอลที่เหมาะสำหรับการแต่งบ้านสไตล์มินิมอลจะเป็นโทนสีอ่อนๆ หรือสีจากธรรมชาติ เช่น สีน้ำตาลอ่อน สีขาว สีเทาเข้ม โดยเฉพาะการแต่งห้องนอน สีขาว ถือเป็นสีที่ได้รับความนิยมที่สุด อย่างไรก็ตาม หากแต่งบ้านด้วยโทนสีขาวคลีนๆไปทั้งหมด อาจจะทำให้บ้านดูจืดชืดเกินไป ดังนั้นควรใช้หลักสัดส่วน เจ็ดสิบสามสิบ โดยใช้สีหลัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้สีอื่นๆ เพื่อเพิ่มลูกเล่นให้กับบ้านอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสีที่เพิ่มเข้ามาควรมีเฉดสีที่ไม่ต่างจากเฉดสีเดิมเกิน สอง เฉดสี สอง เน้นแสงสว่างจากธรรมชาติ การแต่งบ้านสไตล์มินิมอลจะเน้นแสงสว่างจากธรรมชาติเป็นหลัก แต่ด้วยแสงแดดอันร้อนแรงของประเทศไทยนั้น ที่น่าจะทำให้แสงสว่างแบบธรรมชาติของเรากลายเป็นธรรมชาติลงโทษ อาจจะต้องร้อนจนอยู่ไม่ได้ ดังนั้นการหยิบม่านกรองแสงมาใช้ก็เป็นตัวช่วยที่สามารถกันความร้อนและกันแสงเข้ามาได้แบบพอประมาณ เพื่อที่ห้องจะได้แสงสวยๆจากธรรมชาติ และไม่ทำให้บ้านร้อนด้วย สาม ใช้เฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้นแต่ฟังก์ชันครบ การแต่งบ้านสไตล์มินิมอลเป็นการแต่งบ้านที่เรียบง่าย แต่ต้องมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบและสะดวก ตอบโจทย์คนยุคใหม่ ดังนั้นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านจะต้องมีประโยชน์ ใช้งานได้หลากหลาย เช่น เตียงนอนที่มีช่องเก็บของใต้เตียง หรือโต๊ะที่สามารถใช้เป็นกล่องเก็บของได้ เป็นต้น สี่ ความมินิมอลต้องมีเฟอร์นิเจอร์ไม้ นอกจากความเรียบง่ายแล้ว การเน้นธรรมชาติก็เป็นอีกหนึ่งข้อสำคัญในการแต่งบ้านสไตล์มินิมอล ซึ่งการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้จะช่วยให้บ้านดูคุมโทน แถมมีความเป็นธรรมชาติ และแน่นอนคือมีความมินิมอลมากขึ้นด้วย ห้า เพิ่มต้นไม้ประดับให้มีพื้นที่สีเขียว การปลูกต้นไม้ประดับภายในบ้าน โดยการนำต้นไม้ฟอกอากาศไปวางประดับตามมุมต่างๆภายในบ้าน เช่น ต้นลิ้นมังกร ต้นเดหลี ต้นยางอินเดีย หรือต้นเขียวหมื่นปี ซึ่งการวางต้นไม้ประดับนั้น นอกจากจะช่วยให้บรรยากาศในบ้านดูสดชื่นแล้ว ยังเป็นการเพิ่มสีอื่นๆให้ได้สัดส่วนที่พอเหมาะอีกด้วย หก เหลือพื้นที่ว่างในห้อง ความมินิมอลคือความโปร่งโล่งสบายตา ดังนั้นการแต่งบ้านสไตล์มินิมอลนี้จำเป็นจะต้องทำให้มีพื้นที่ว่างภายในบ้าน ไม่วางของตามทางเดินที่สำคัญแต่ละโซนภายในบ้านจะต้องวางของอย่างเป็นระเบียบ การมีพื้นที่โล่งไม่เพียงแต่ทำให้ได้บ้านสไตล์มินิมอลเท่านั้น แต่ยังทำให้อยู่ภายในบ้านอย่างมีความสุข ลดอุบัติเหตุที่เกิดจากการวางของระเกะระกะไปอีกด้วย